ร้าน MC MOCYC นะครับวันนี้นะครับผมกำลังจะเตรียมจัดส่งเจ้า ZONTES คันนี้นะครับผมไปที่จังหวัดพะเยาให้กับลูกค้านะตอนนี้ขนส่งมารอรับรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องที่ทางร้านแถมให้กับลูกค้า2ขวดนะครับ สามารถเอาไปเช็คระยะ service จากศูนย์ต่อได้เลยนะผมได้มีการแจ้งกับลูกค้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวตัวรถเนี่ยเนื่องจากว่าระบบไฟเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ก่อนนะครับผม นี่กุญแจรถนะครับตรงนี้เวลาเปิดนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้เปิดได้เลยนะครับนี่เขาก็จะเก็บของได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะก็คือวิธีการเปิดเนี่ยเปิดเหมือนกันนะครับทีนี้ ตอนนี้หน้าจอมันติดอยู่ใช่ไหมเวลาเราจะปิดตัวหน้าจอเราแค่กดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับมันก็จะเป็นการดับหน้าจอนะครับแต่ถ้าสมมุติเราจะมาที่รถเรากดปุ่มนี้นะครับ1ทีเท่านั้นเองนะครับ นี่หน้าจอเขาก็จะติดให้แบบนี้และถ้าอยากจะเปิดใต้เบาะกดปุ่มนี้1ครั้งนะครับตัวใต้เบาะเนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมปลดล็อกด้วยไฟฟ้านะนี่กุญแจรถของเขาก็คือจะเป็นตัวนาฬิกาแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นที่ผมจะรีวิวให้ก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานตัวรถนะลูกค้าต้องอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดชาร์จนะครับแบตเตอรี่นะครับของตัวรถที่โรงงานเขามีมาให้แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับ book service นะครับนี่ก็จะมีการเช็คระยะเรียบร้อยแล้วตอน 1,500 โลนะครับแล้วก็นำเช็คระยะศูนย์ต่อได้เลยที่ 4,000 โลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ต่อมา เวลาที่เราจะสตาร์ทรถนะครับเราก็ต้องผลักสวิตช์อันนี้ลงมา1ครั้งนะครับลงมาด้านล่างนะกำเบรกกดปุ่มสตาร์ท แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมถ้าจะดับเครื่องยนต์ก็เพียงแค่เตะขาตั้งลงก็เครื่องยนต์ดับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเอารถไปให้พี่ขนส่งกันนะครับนี่เขายืนรอรับรถแล้วนะครับนี่กำลังจะ ขนส่งมารอรับรถเรียบร้อยอันนี้ถ่ายเบื้องต้นให้ลูกค้าก่อนไปเดี๋ยวเอารถไปต่อ
Okay, let's go.
เดี๋ยวพี่ขนส่งเขาก็จะเช็ครถนะครับว่ารถมีริ้วรอยตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็จะซีลรอบคันให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าที่พะเยานะครับผมอันนี้พี่ก็เช็ครถได้เลยครับ
ขอขอบคุณที่มาอุดหนุนรถร้าน MC MOCYC ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามรถสวยๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ